Patch หน้าเป็น patch สุดท้ายที่เราจะเล่น 8.5 แล้วนะ patch หน้านะ ผมย้ำว่า patch หน้านะ patch วันที่ 17 คือ patch สุดท้าย แล้วก็วันที่ 1 นะครับ วันที่ 1 เราจะได้เล่น PBE Set 9วันที่ 1 เราจะได้เล่นกัน มีลีกเซต9อย่างต่อให้มีกูพูดไม่ได้ปะไอสัตว์ แต่ยังไม่มียังไม่มียังไม่พวกโง่นี่ถามอะไรแต่ละอย่างก็ไม่รู้ สมมติว่ามีแล้วไง อ๋อมีแล้วครับแล้วไงต่อ กูก็พูดไม่ได้เหมือนเดิมปะเห็นปะคือต่อให้มันมีอ่ะกูก็พูดไม่ได้เหมือนเดิม ถามเพื่อจากการคาดเดาของผมนะ เดี๋ยวกันนะ มันจะมาวันที่ 1 ใช่ไหมครับ ประมาณวันที่ 30 ไม่ก็ 31 Official ไม่ใช่ Official Third Party ของแต่ละเว็บน่าจะลงข้อมูลของเซต9 30 ไม่ก็ 31สักวัน อย่างเร็วคือ 30 อย่างช้าคือ 31 เข้าเซิร์ฟไทยตอนไหน เอ้ย ผมตั้งไว้แล้วนี่เนี่ยตกใจเซต9นี่ไงโธ่ช่องนี้มันรู้เยอะคนดูเห็นปะ
Nakama.
แต่โดยเฉลี่ยก็ดีกว่าเดิมปะถ้านับ cycle จริงๆอ่ะหนึ่งเซตเราอยู่ 6 เดือนนะ แต่พอถ้าเรานับจุดห้ามันจะเป็น
อืม
3 มันจะแบ่งเป็น 3 3 3 3 เออ
แต่จริงๆจุห้าก็ไม่นับหรอก
ถ้ามันเบื่อไวมันเบื่อไวเว้ย มันปรับน้อยอ่ะ แล้วพอเขาเปลี่ยน cycle ใหม่จะกลายเป็น 4 เดือน เพราะว่า 4 เดือนเนี่ยกำลังดีเลย เขาเรียกว่าอะไรวะ ไอ้3เดือนแรกก็ยังสนุกอยู่ เดือนสุดท้ายก็แบบ
ไวจัง
เริ่มเซ็งๆแล้วเออแบบเริ่มเบื่อละ แล้วเดี๋ยวเซตใหม่ก็จะเข้ามา เชี่ยอยาก reroll อะแม็กกินน้ำตาก่อน
ตัวอะไรนะพี่
เอาน้ำตามันคือจุดสูงสุดของการเล่น comp reroll เลยนะ reroll ทุกตัวแม่งใช้บูบับหมดเลยแต่เอสเรียวก็ใช้เฮลูลูก็ใช้แม่งใช้หมดเลยเมื่อไหร่คาทัจะกลับมา หายาว คิดว่า augment จะอยู่ไปอีกกี่เซต augment อยู่ถาวรและตลอดไปครับ ไอเฮียฮีโร่อะออกได้แล้ว
เบื่อแล้วเบื่อแล้ว
ฮีโร่ออกได้แล้วไอสัตว์ไอ augment นะมัน augment มันผมมองว่าเป็น mechanic สนุกนะเว้ย มันทำให้ไม่น่าเบื่องั้นไม่งั้นแม่งน่าเบื่อไอที่ไม่มี augment น่าเบื่อ อุ้ยแม็กที่ได้น้ำตา
โอ้โหเสิร์ฟ
โอ้โหแต่ไม่ได้เลียวไอ้ที่ผมอยากได้เลียวว่ะผม10 บาทได้ป่าวะ3 4 5 6 7 8ไม่ได้ฮีโร่มาเลยฮีโร่มาเลยลูลูแบกไอเลียวแบกสัตว์
โอ้โห
ไอแม็กพี่ไปใครจะไปก็ไปกูไป Birthday ละเจอกัน
เจ็บจี๊ด
<laughs> ใครอยู่ก็อยู่ปาละได้รักมาไอ้ที่ได้รักนี่สว่าหมาสัตว์เลยนะ3 4 5 6ที่รักมันสว่าหมาคนดูผมรับไม่ได้วะ
พี่ผมมีซีสองตัวพี่ขอตัวได้ไหม
ไม่มีเลย มียาโซปะ
เนี่ยเลย ไม่มีเลยพี่ตังค์ก็ไม่มีพี่ผม level up อะ
เอาอะไรมานะ level up มี
level up
golden มี level up มี underground Birthday ทูม2อัน underground เฮีย underground 2คน <laughs> ความสนุกได้เริ่มต้นขึ้นละ ความสนุกได้เริ่มต้นขึ้นละ underground 2 Birthday 2อ่ะ ประเด็นคือ underground เนี่ย มันเพื่อนกันปะวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่พี่ไม่คนละตี้ผมอุตส่าห์เก็บ resin ไว้รอพี่ไอเล่นนะเนี่ย
คุยแล้วตัวแรกที่กูได้แม็กลักแต่ขายทิ้งไปแล้วเช่นสว่างเกินสัตว์
ตัวอย่างกากเลย
ตัวที่สองตัวอะไร ลูเชียนเฮียก็กากพอกันอ่ะ ผมลงไม่ทันไว้เฮียผมนั่งนึกผมลงเลยผมต้องลงลูเชียนไอ้นี่ silver นะชื่อว่าอะไรวะลูเชียน silver แพน
โอ้ถึกทนสี่ปะเนี่ยใช่ถึกทนไม่ก็สามแต่ถึกมาก
เฮ้ยชนะเว้ยเฮ้ยถ้าพี่มากระดานเพื่อนแล้วพี่ลาก item ตัวเองมาใส่ตรงนี้ได้ปะ
เหมือนจะไม่ได้นะ
ฮะ slam item ประตูอยู่หน้าสองบานเลย มีแพนตัวหนึ่งไหม
มีพี่ส่งเลยนะ
ทันปะทันปะทันปะโอเค
เกือบแล้ว หันมาดูไม่มีนี่หว่าโอ้โหอันเดอร์กราว
นี่แต่ได้ลูเชียนตัวแรกเดี๋ยวกันนะตัวแรกผมรักตัวสองลูเชียนตัวต่อไปมันจะเป็น 2 บาทใช่ไหม2
ตัวสามอะ
บาทผมอยากได้ใครอะ
เอ็ดเรียวพี่
ไอเดียวไหนกันเดียวไอเดียว2 บาทนะมาไหมอะ
เปล่าพี่มาหนึ่งมาคู่กันเฉยๆไม่ได้ใช้ได้ประโยชน์อะไรหรอก
ต้องเป็นใครวะที่อยากได้แทงอะ infinite tank มันก็ไม่มี2 บาทธนูเหี้ยเยอะแยะเลยสัส
เป็นล้านเลยเกมนี้เนี่ย
ไอ้เหี้ยที่ผมทำ static key ไปเยอะได้นะแต่แบบเนื่องนึก
ไม่ค่อยคุ้มนะ
มันไม่น่าใช่ว่ะขึ้นเวลเลย ใครอะปุ๊บ ยาซู fuck เหี้ยแล้วผมขายเรเน็กไปแล้วถ้าบิ๊กแคงเป็นเรเน็กอะก็โอเคอยู่แต่ผมขายเรเน็กไปแล้วเดี๋ยวไอแม็กยาโอเฉยเลย item กูคือ TF อะตอนเนี้ยคุณซูแซลชีฟอะ
เดี๋ยวนะทูมสองอันขายหมดแล้วเหรออันนี้เลย
นี่
Infinite Team กับ Duelist
ใน TF ใน double up แม่งก็ไม่เก่ง
คนนี้น่าจะเล่น DTF แน่เลยพี่ Infinite Team บวกกับ Duelist เนี่ยแต่เขาไม่มีตีไวสักชิ้นเลยนะ
ไอพูดถึง comp standard ปกติใช่ไหมไอ FF กับ TF อะไม่เก่งใน double up นะไม่รู้เป็นไร
ช้า damage มัน
ปิดช้า
ตานี้เหมาะการเล่นตัวอะไรวะ
ไอ้ Birthday คนหนึ่งเวลอะไรละเขาคือเลขอะไรเขาคือเลข1นะครับเขาเวล5อยู่เขายังไม่6เหมือนเราแต่เหมือนเขาได้ Birthday มาเขาขายทิ้งหมดเลยนะเนี่ยเขาไม่มีเหี้ยอะไร2 ดาว
โอ้โห สงสารจัด
เหมือนแบบที่ตัวแม่งขยะว่ะขายทิ้งแม่งแต่เราตัง
อันนี้ Golden Ticket ไม่มีสองอ๋อมีอ๋อแอดกับ
late game ถ้า
แทง
Underground มันเปิดได้นี่เราระเบิดกันหมดเลยเนี่ยต้องดูว่าจะโหดกันขนาดไหน
ไหวไหม
ที่ไหวชิว
อยากเล่นเบลเวตอะพี่
คือเหี้ยอะไรอยู่ดีก็พูดว่าไม่อยากเล่นเบลเวตฟอสเหรออะไรที่ทำให้อยากคิดว่าอยากเล่นเบลเวต
ใส่กันเบสแล้วคิดว่าเห็นภาพเบลเวตขึ้นมา
นี่เป็นตันผมไปไหนวะแอนนี่นะครับเราทำได้แค่ซื้อ comp TF ไปปะ item ผมเป็น TF อะเอา Birthday มาเป็นนีคอนไง
คุ้ม
คุ้มเหรอวะ
คุ้มเหรอ
ถ้าชนะก็คุ้มอะถ้ามึง2 ดาวปกติ พี่มีรีซิน2 ดาวจากลูกแก้วไอ้ลูกแก้วแม่งให้รีซินกู2 ดาวเฉย
ก็เอาไปแทงก่อนเลยพี่อะผมไม่น่าจะใช้อะไรเยอะขนาดนั้นกับรีซิน
ไอ้รีซินผมแทนบิ๊กแข้งได้ในวะได้ฮะแจมอยู่แจมอยู่32 บาทขึ้นเลเวล ไข่เขาเวล7แล้ววะอ๋อเวล up
เดี๋ยวนะรีบจังนะ
พูดถึงเวล7เมื่อวานพี่ไปเจอมาดูแข่งเหมือนกันนั่นแหละมันจะขึ้น7ตอน32เวแม็กแล้วก็
อัพเลย
roll เลย roll แบบหาอะไรเล่นเลย
โลเลยเหรอ
มัน roll หาอะไรเล่นเลยเพราะว่าเลือดมันน้อยด้วยตอนนั้นอะเหมือนมันเอา level up มาแล้วมันแพ้เยอะเกินไงต้นเกมแล้วพอ32ปุ๊บขึ้นเวล7แม่ง roll เลยเว้ยคือมันเวลมันไวไงก็ทำถูกกันนะถ้าถามพี่เหมือนคนเมื่อกี้ขึ้น7
เขาเลือดน้อยด้วยแหละ
เหมือนคนเมื่อกี้เขาขึ้น7ไปแล้วไงแต่ถ้ามันฮิตแล้วมันจะไหลยาวเลยไง
โอ้โห เอาไปมาเป็นเยอะจังอะ
ธรรมดาน้องพี่โหด
ผมคาดจอก่อนเล่นเบลเวตได้แล้วพี่
นี่มึงฟอร์สตัวละครเจเซกเตอร์พลัสกับชัวช็อต
ฮ่าโอเคครับ
ตัวอะไรตัวอะไรเชื่อผมอยากเล่นชัวช็อตเออกอดว่ะคนดูไปไปไปไอ้แม็กพี่มีเอท็อก
กระเบน ผมมีเบลเวตแล้วพี่ใส่ของให้แล้วด้วย
เวล 7 Birthday 3 บาท หวย
อย่างเราก็แท้งพี่ <laughs> อย่างน้อยนะ
เยสลู เอท็อกเอาบ้าทางนั้นอะซื้อไปก่อนแล้วกันนะ
เอาก็ได้พี่ต้องเอาแหละไม่มีตัวลง
Birthday ดูลิสเหรอครับเออว่ะผมได้ยาสุโอะมาใช่ไหมแล้วก็เพิ่มมาเป็นเนล่า
วันนี้ก็ Birthday อาร์ทอกไหน2 บาท2 ดาวเขาว่ะ
ถ้า Birthday อาทอกอาทอกมันต้องเวล8แล้วดิเขาเวล8แล้วเหรอ
ไม่มี ขายทิ้งหมดแล้วนี่หว่า เปล่าพี่เอาทอกมาแท้งเฉย
อ๋อต่อไปเราจะได้4 บาทนะ4 บาทผมได้ไข่โกงสุดซามิล่า
ๆก็คงงั้นเลยพี่อาจจะออกมาเป็น TF เลยก็ได้นะพี่
โกงสุด จริงๆเบลเวตได้ด้วยซ้ำเบลเวตเป็นแม่นยำอะแม็กมีเบลเวตอีกตัว
โอ้โห
เอาแล้ว
เล่นเบลเวตคู่เลยไหมฮะ
ไม่ใช่เราส่งให้มึงไง41อะตึงคนดูตึงๆเนี่ยผมส่งดาวทั้งบอร์ดยกเว้นแอดอะตอนนี้ก็เป็นเทคอย่างละหน่อยนะ
ก็พี่เล่นอัพเบลด้วยแหละมันก็เลยไม่เจอ
มีแค่ลีซินที่2ดาวเกมให้มา
อ่ะลงขยับ
พี่คิดว่าคนเล่น TFT ไม่เจอฮีโร่เมน3ตาติดเป็นคนอย่างไรคนดวงดีไงสนุกกระตายไม่เจอฮีโร่เล่น standard
เล่นต้อง 10 เกมจะเจอสักเกมหนึ่งนะบางคนก็ไม่เจอนะ
เออ เล่น standard สบายบือสบีบอก
คนนี้มี TF แล้วอ๋อเวลอัพเวล7เหมือนกัน
game plan ไม่ใช่ TF แล้วของผม game plan คือชัวร์ช็อต
ก็ช็อตเออก่อนยังเก่งไหมพี่หรือว่าไม่ไหวละ
เก่ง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 แรมอยากได้เจนเบลอะทำ redemption ครับ Birthday คนหนึ่งสภาพเป็นไงเนี่ยเขามีใครสาไง
เพิ่งได้พี่เห็นอยู่เมื่อกี้เพิ่งได้เลยอัพเวลแล้วได้มา
ออนตำราคุณสมบัติและรีฟอร์สแล้วก็เป่าซ้อม
ของออนเท่าไหร่พี่
ออน13 บาท
แพงจังเอาก็ได้พี่
เอาว่าตำราสมบัติมัน10 บาทแล้วนะ
ออนก็ได้พี่ออนก็ได้
พอๆกับออนในเฮียแพงพอๆกันเลย
ผมมีซามิล่าพี่
น่าถามกูอะ
โอ้โห
<laughs>
ยังห่วยเลย
ของโคตรสว่าเลยสัส
เห็นแล้วเจ็บจี๊ด
เนี่ยเราจะไม่ส่ง3 บาทกันเลยใช่ไหมก็น่าจะอย่างนั้นปะดูทรงละ
คงงั้นเลยพี่พี่เอาซามิล่าไหมอะ
เอาเก็บไว้กันเดี๋ยวแลกกับเบลเวตต้องมาดูว่าเวล8พี่จะได้อะไรเว้ยพี่รออัพเวลอยู่
โอ้มินูนูแล้วหรอ
ไอ้นี่นะคนเวลว่าบอก
ไม่พี่อันเดอร์กราวด์7
จริงผมหน้าแปะตาโชว์ช็อตให้ลูเชียนมากกว่า
ตะหลิวแชมเปี้ยนระดับ4เข้าสอบไม่ได้ของสู้
สี่แม่งเสี่ยงเลยเอาดัมมี่แต่หรือไม่รู้ว่าทำอะไรชนะ8 streak
9พี่
ขิงร้อยสัตว์ ดูแม็กมันขิงผมอีกละ
ฮะเดี๋ยวนะแป้งสายพี่นี่3 อันเลยเหรอ
เฮ้ยคน level up เวล8เราแม็กมันมีมอเตอร์ไคเซอร์มีเอสเรียวแล้วมีเลียวน่าด้วยสัตว์มันมีอย่างนั้นหนึ่งแต่มันดาวเดียวหมดเลยอะ
โห ผมยังไม่อัพเวลอ่ะ
อ๋อแต่มันมีหมาแล้วนี่หว่าโหแล้วหมา item อย่างเหี้ยเลยสัตว์หมาเดดดีฟายบัตเติร์ดเอทออฟไนท์พ่อมึงอะ
หมาตึงๆ ดาเมจดีค่าไงตายเนี่ย
ฆ่าไงตายอะมันเลเซอร์5แล้วแม็กพี่มีเบล2ตัวกูว่าคนเล่นเบลเบดไม่ใช่มึงแล้วล่ะ
อะไรครับเนี่ย
<laughs> คนเล่นเบลเบดไม่ใช่มึงแล้วล่ะแม็กเดี๋ยวรอดูฮีโร่อะ
<laughs>
เวทมา2แล้ว ผมยังไม่อยากใส่ปัตเตอร์นะผมรอดูฮีโร่เมนกันให้ผมว่าผมขึ้นเวลเลยตัวอะไร4 บาท TF ไอสัตว์ โอเคแต่อย่างน้อย TF เราไอ้นี่ได้เลยไอเทมแบบ perfect เลยอะไอ้เหี้ยมันให้ TF มาแต่เอ้ยนี่สี่เรา5ได้นะครับทรงเชน แต่ประตูอยู่หน้า2อันเลย
โอ้กาเลนตายไปแล้ว โหเพื่อนมาไม่ไหว
ขอ augment แบกเบลเวตได้ปะ
อ๋อดูอะไรไม่รู้เรื่องเลยครับ
เทียบปั๊มเงินเทียบปั๊มเงินก็ได้ พอเรา2ดาวเร็วแล้วก็เล่นฝี5ยื้อ
สักพักเป็นพิษมาติก โอ้โห
ไอ้แม็กพี่เจอเบลเวต
ผมไม่เจอ
แต่เป็นเบลเวตวอยนะโลไปกัน อันสุดท้าย ยี่ TF พ่อกูไม่เจอ TF ไอ้สัตว์เลย
ตัวนี้ก็ยังดีไม่เจอพี่
พี่เจอแต่พี่โลข้ามมาพี่อยากเจอ TF fuck
ผมได้อาทอกแบกมาเนี่ย พี่อาทอกขาดหนึ่งตัวสองดาวพี่
ให้ส่งไหมมีตัวหนึ่ง
ส่งเลยพี่ส่งเลย แล้วเบลเวตเนี่ย
มึงส่งเบลเวตแม่มึงจะใช้ไหมถ้ามึงไม่ใช้มึงส่งให้กู
<laughs> ใครจะเล่นดีเนี่ย ใช้พี่อย่างน้อยขอตัวแบกไว้ก่อน
สัตว์เลย <laughs> ว่าถ้ามึงไม่ใช้กู2ดาวเลยไอ้แม่แกเล่นชน
ไม่ใช่ผมเปล่า
<laughs> ก็ตัวละครกูมาไป2ตัว
แต่ของนี้เล่นซามิล่าได้อยู่
หรือผมแปลงเทียบเป็นไอ้นี่วะเป็นแม่นยำเพื่อ
ไม่คุ้มเท่าไหร่
ไอ้แม็กไม่เป็นกู2ดาวเนี่ยมึงไม่ต้องส่งอะไรเหี้ย
เกม
แล้วผมก็ใส่
ทำไมคนเล่นไม่ได้
บัตเตอร์เบลเวตมาเบลเวตกูเก่งมากตอนเนี้ยไอ้ตอนนี้ใครขยะวะยาโอใช่ไหม อ่ะ เราแยกล่าง2อันแบบนี้ ขายยาโอขายลีซินไปอินฟินิ5แม่นยำ ดัมมี่ขยะ ตัวหลังเราน้อยไอ้ตัวหน้าเราน้อยไงใช้ดัมมี่ไงเฮียเบลเวตชัวช็อตไอ้แม็กตะปบตะปบตะปบเป็นไง โคตรเก่งไม่ได้แย่งเล่นแต่ตัวแม่ง ตัวแม่งมาไม่หยุดจริงเบลเวตอะผมไม่ได้ roll เลยเว้ยแล้วก่อนหน้าที่ roll augment แม็กได้ลงเบลเวตไปสู้ปะ
ก็มีตัวเดียวเนี่ยแหละพี่
ที่ลงแค่ turn เดียวด้วยซ้ำเบลเวตกูยังเจอเลย <laughs> เอาเมนมา 4-2 ใช่ป่ะพี่ลงมาตอน 4-1 ไอสัตว์แล้วกูเจอเบลเวตว่าไม่ได้เลือกมามันสึกเป็นเบลเวต sup อะก็เลยลังเลถ้าเป็นเบลเวตแบกกูไปละพอเป็น support แล้วแบบลังเลนิดนึง
ไม่รู้ครับเบลเวต support มันเก่งขนาดไหนอะไม่เคยเล่นเลย
ไม่เก่งอะมันแค่เสกกระจวดแค่นั้นเองโอ้โหขวานคนดูแล้วเบลเวตผมขวานปะเนี่ยไอ้เหี้ย
โคตรเก่ง
ฮะ
โคตรเก่งเลยนะเบลเวตขวานเนี่ย
เชี่ย จริงผมโมเรโลไปเลยปะไม่เดี๋ยวรอของแทงแพนทิออนจริงก็ไม่ต้องของแทงปะคือตัวแทงที่แยกมา2ตัวมันแทงให้แล้วทั้งแพนทั้งเชน
เดี๋ยวค่อย roll แล้วกันไม่รีบ
กูรอ9เลยแล้วกันแม็กมีซาเมล่ากี่ตัวนะเอาแต่เราส่งกันมาแล้วเอ๊ะ
สองพี่
แม็กยังไม่ส่งด้วยว่ะอินฟิแม่นยำเรามี damage AD จากเบลเวต damage AP จาก ชื่ออะไรวะ TF แล้วกูหยิบซาเมล่าแบกมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้
สักพักหนึ่งผม roll หาซามิล่าสามดาวให้เอาไหมพี่
ที่ตลกคือ augment พี่เป็น augment ซาเมล่าแบกนะแต่ซาเมล่าไม่มี
เหมือนฝรั่งมันเล่นนะ
ซาเมล่าไม่มี item เลย <laughs> นี่ตลกจัดไอ้ผมบอกที่ตลกที่สุดคือเบลเวตไอ้ที่ตลกที่สุดคือออกเมนแบกผมนี่แหละอย่างน้อยคนเป็น
ตังค์ก่อนละ
sup อะเป็น sup ทีมผมจะได้ attack speed เพิ่มขึ้นไอ้เหี้ยแต่หยิบมาเป็นแบกไม่ได้เหี้ยเลยเวล9ตัวอะไรใครก็ได้ที่ไม่ใช่คนนั้นอะที่ไม่ใช่ซินด้าเวล9อะผมรอขึ้นเวลนะ72
อืม ด้าพี่
บาท
อาจจะเป็นฟิดเดิลไม่ก็ลีโอนา
บ้าหมดอะมีคนมีมือเป็นแข็งนะ
ผมเอาเอโซไว้โดนอยู่แล้ว อ๋อนี่อาร์ท็อกกันว่า
เวลเวตขวานบัตเติร์ด
อ๋อเอโซเอโซซับสตันนี่
อ้าวพี่ชายกลับมาเจอมึงอีกรอบแล้วไอสัตว์ไอ level up โดนกู
อันติเมทเอเรียเอาชัวร์ช็อต
ก็โกงเลย ถ้าได้ ultimate เรียวผมขายเทียบเลยพอได้อินฟรี5เหมือนเดิมเทียบตัวนี้เหมือนเทค damage เวทเฉยๆเลยเว้ยเนี่ยเห็นปะคือเราจะมี damage ด้านเดียวมันอีกฝ่ายมันป้องกันง่ายเกินไปผมเลยเอาเทียบไปเทค damage เวทหมาวอลวิกโดนเบลเวตถือขวานก็ไม่ไหววะ ไอ้แม่ไปเวท2ดาวยัง
อ่ะตัวหนึ่งพี่
ไหนมึงส่งให้กู3ดาวโอเคปะมีธงมีเสื้อช็อต อีซาเมล่าเว้ยแม็กส่งซาเมล่าตัวหนึ่งมาดิไม่ถามเลยด้วยนะแม็กก็ส่งเลยด้วย5 3 5 4 5 6 7 8
โอเคเรียนาสองดาว
ตัวอะไรวะปั๊บ
ไหนเอโซวะ
พ่อตายเฮียได้ซินด้า
ไม่ โอ้โหเบลเวตคนนี้ก็สองดาว
จ่ารั่ว ทำไม Birthday มันชอบให้ซินด้ามันป่วนส้นตีนเฮียแคทบอยเล่นก็ได้สันซินด้า
อยากมาคนนี้เล่นเล่นซามิล่าแล้วเป็นเบลเวตสองดาวเหมือนเลยเหมือนกันเลยอะ
<laughs> เราจะได้แต้มมั้งเนี่ยใกล้ละใกล้ละไอแม่กูได้ซินด้า
ขายพี่
เอ๊ะต้องขายนะเพื่อเอาตังค์ ตัว5 บาทตาหลิวกับชิ้นส่วนอยู่ด้วยกันแล้วก็ตัว4 บาท
5 บาทแล้วกันพี่มันไหนๆก็เวล9มาเลยแล้ว วินเดอร์โอเค
เชียร์ไปเด้อเอามึงเวลเก้าเหรอ
เก้าแล้วพี่
15 บาทฟรีๆแต่ผมต้องเสียเงินถึง60 บาทเลยนะเมื่อกี้
พี่ซามิล่าสองดาวแล้วพี่
ก็6ตัวละขาด3ซาเมล่าแม็กไม่ได้
เรียวหน้าผมขาดห้าตัวพี่
ไม่มึงเล่นไม่ได้ซาเมล่า
ไม่ได้เล่นพี่แต่เบลเวตผมยังหนึ่งดาวเลย
อ๋อไม่มึงมีกี่ตัวมี 5เหรอ
มีสามพี่
ก็เป็น6ไงก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มแล้วไงไม่ถึงรวมกับพี่อ่ะก็เป็น6
เอ้ย แต่เบลเวตผมยังหนึ่งตัวยังสองตัวอยู่เลย
ก็อยู่ที่กู3ตัวกูเล่นอยู่เนี่ยไอสัตว์โดนไอสา3 ดาวยิงเป็นลูกเลย
ว่าเบลเวตแตกไปแล้ว
ไอแม่งคอมอะไรมันชนะเรื่อยๆเลยวะเมกาเลนนะ
เมกันและอาร์ทอกแบกพี่ <laughs> ไม่มี damage จากแนวหลังเลยตอนนี้เนี่ยกระเทียมออนพี่ตำราคุณสมบัติแห่งกระเทียมสมบูรณ์พี่
อ่อน
ออน
ไอแม็กพี่มี2ขวาน
ต้องทำมิล่าพี่ไม่ก็ทีเอฟอะไร
เทียบไปก่อนเพราะเดี๋ยวเปลี่ยนตัวเทียบผมมี2ขวานผมเป็น double ขวาน
พี่เรียน่าผมขาดสี่ตัวพี่
ใครนะ
เรียวน่า
ไม่มีตังค์โลเก็บตังค์น่ะรอโล61น่ะ
แล้วเมื่อไหร่เบลเวตผมจะสองนะ
มี5ตัวเองไอ้ควายพี่แพ้มา2รอบนะเป็นลูเชียนเป็นเอเรียวไหนลูเชียนน่ะไอ้ไหนเอเรียวกูไม่เจอเอเรียวเลยมันละมัด3ดาวนี่หว่าไอ้ตี้เบลเวตอะ
โอ้ ไหวไหมเนี่ย อ้าวทำไมอยู่แนวหลังระเบิดขนาดนั้นเลยฟัง
เอ้สู้ไม่ได้วะ
กำลังไปครับโอ้ไม่ทัน
ไม่ทัน
แดงอีกตีแล้วกะฮะ
จะตายกันหมดแล้วนี่ข้างล่างที่เสมาลาถือธงแต่เป็นน้องเบนแบบพวกคุณว่าไง <laughs> เมื่อไหร่ได้ตี้เวทแล้วอะผมต้องลงเวทวะไอ้ต้องลงต้านเวทวะ มอเตอร์ไคเซอร์ ใครเซอร์เล่นไม่ได้ติดกาซานี่ล่ะ
อ๋อคนเล่นซามิล่าอีกคนนึง มันก็เบลเวต2ดาว แต่ไม่มีซามิล่าแล้วมีซามิล่า
เดี๋ยวผมต้องเอา
ไหวไหมเนี่ย
อินฟี อ่ะแล้วซาเมล่ากูใส่ของผิดไปสัตว์กูไม่ได้ใส่ฮอตช่างแม่ง ไอคนซาเมล่ามันกี่ตัวก็3ตัวปะ
คนนี้ซามิล่า4ตัวพี่
แสดงว่าน่าจะหมดพูแล้วมั้ง
แต่
4 5 6 7 8 9 10ขาด2ต้องรอมันตายแล้วเราค่อยโลซาเมล่า3ดาว
เขาจะตายแล้วพี่ ตายแล้วพี่
ไม่ต้อง3ดาวแล้วมั้งชนะแล้วมั้งเกมนี้
อีกตีก็แดงละ
ตีแดงยังแดงแล้วเนี่ย ผมเจอแล้วว่าเอาติเมดเอสลิม มีเอสเลวตัวนึงป่ะอัลติเมทอะ
ไม่มีพี่
ไอแม็กมีอะไรให้ได้บ้างให้ได้บ้าง
ไม่มีที่ส่งเลยซ้ำพี่
ไป
เอาง่ายเบลเวตผมยัง1ดาวเลยพี่
เรียบโดนฮุกไปครับ พี่กลับมา sure shot 5อีกแหละ วันของ player sure shot ไอแม็กสู้ละมา3ดาวได้ปะพี่สู้เหมือนได้เลย แต่สู้ไม่ได้
สบายสบายพี่
แม็กชนะคนนี้เราก็ชนะละไอ้ทอกแบกทำอะไรได้บ้างวะที่มันเก่งอย่างวะ
damage เพิ่มขึ้น 15% จากเปอร์เซ็นต์เลือดพี่
อ๋อน้องแม็กแบกว่ะไม่เหมือนน้องแคทบอยเลย
จัดวอลหมอกไง
แต่มันตบคอฮะ
ปัญหานะพี่ไหนเบลเวตผมอ่ะ
ก็บอกแล้วอย่าฟอสเล่นตามตัวไหลไงนี่ไงเป็นเนทอกแบกแทนไงถูกเนี่ยไปเวทมันมี3 6แม็กมีกี่ตัวตัวเดียว
2
8จริงๆมันก็เหลือตั้งเยอะนั่นแหละแค่หาไม่เจอเฉยวันวันของชัวร์ช็อตกับวันวันของเบเวตดินน่าผมไล่ตัว5บาทเลยนะแบบได้ฟิดเดิลมาคุณลงได้เลยได้จันน่าคุณลงได้เลยได้ริวน่าลงได้เลยได้หมอดลงได้เลยผมยอมขาย ซามิล่าได้ด้วยซ้ำได้นูนูลงได้เลยได้เอสเลียวยิ่งเก่งลงได้เลยได้เออร์กอดลงได้เลยแล้วกูได้อะไร
เกมอย่างนี้เลยพี่
ได้ซินด้าแต่ผมได้ดูลิส3ตัวติดนะถ้าดูดีๆก็คือ2บาทยาสุโอะ3บาทเนียร่า4บาท
ที
เทียบ
繰り返して泣いて笑って光。